สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า พาเขาคั่วอีกนะคะ พี่น้องคอยได้พัก อ่าป้าข้างบ้านต่อไปบ้านเราเราได้ผักหวานมาฝาก เดี๋ยวค่อยสิแกงผักหวานบ่ได้ใส่ไข่มดแดงเลยค่ะค่อยสิแกงใส่ปลาย่าง แกงใส่หน่อไม้ แล้วก็แกงใส่เห็ด เนาะค่ะใส่ปลาย่าง ใส่หน่อไม้ใส่เห็ด เดี๋ยวจักสิได้เห็ดหยังใส่เนาะเพราะว่ายายติ๋มไปตลาดอยู่ นะคะนี่มี เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง จ้าพี่น้องนี่ แกงผักหวานเนาะใส่ น้ำยะนางเดี๋ยวเขาสีรองยะนางเนาะค่ะยะนางก็ได้มาแล้ว ยะนางเอามาจากบ้านยายที่สุวินทวงศ์เนาะค่ะ แล้วก็ผักหวาน <laughs> มีแต่ของฝากเลยพี่น้อง ของฝากเลยของฝากแต่ละเจ้า อันนี้เอามาจากยาย อยู่บ้านสุวินทวงศ์ไปหาเพิ่นมือนั่นไปเก็บเอานะคะ แล้วก็ผักหวานผักหวานเอามาจาก บ้านบ้านข้างๆกันเนาะคะป่าเราไปนครสวรรค์ <laughs> ไปนครสวรรค์พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อป้า อ่า สิแกงแกงแล้วก็สิแบ่งอ่าเอาไปให้เราจักถ้วยแล้วว่าอย่าเอามาให้หลายเด้อเอามาให้นิดเดียวพอว่าซั่น บาดนี้ ก็จะมีหน่อไม้หน่อไม้มาจากอุบลเนาะค่ะ มาจากอุบลมาเป็นถุงเนาะค่ะข้อยก็เอามา อ่า อิหยังล่ะเอามา เฮ็ดเป็นตอนเนาะค่ะต้มเรียบร้อย มาจากอุบล อันนี้มาจาก มาจากอ่า หมู่ของลูกเนาะค่ะ มาจากจังหวัดน่าน เออ <laughs> สี่อย่างสี่จังหวัด <laughs> โดยที่ว่า เออเข้ามาให้เนาะค่ะนะเข้ามาให้เนาะเพิ่นเอามาให้นะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ที่เอามาให้เดี๋ยวข่อยสิเด็ดผักหวานก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาให้หลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวปลาก็สิแกะใส่แล้วก็ผักหวานนะคะ เดี๋ยวก็สิให้ยายติ๋มมาให้ยายติ๋มอันเฮ็ดยานางให้ให้ละยองยานางให้ยายติ๋มมาก่อนเนาะ ค่ะไปค่ะพักไว้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องมันสิยาวเนาะ มาแล้วจ้าพี่น้อง ได้เห็ดนางฟ้า เห็ดออเห็ดอีหยังกับเพิ่น เห็ดออรินจิบ่พี่น้องพี่ว่าแมนพี่แมนโอ้โห นี่แล้วก็มีน้ำยานางยองแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปเตรียมเห็ดเลยค่ะ มีพริกรอใส่น้ำไปค่ะพี่น้อง จัดการเลยไปหาเตาเลยจ้ะมาจ้ะพี่น้อง กองนะคะกองน้ำยานางก่อนพี่น้องจ้ะ กองเรียบร้อยกระทะใหญ่เลยค่ะพี่น้อง น้ำใหม่ข่อยก็ต้มจืดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะค่ะ ใส่ไปใส่ไป ผักหวานที่ใส่ตอนจบเด้อจ้าพี่น้องตอนเขาสิยกลงเนาะ จังอร่อย ใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไปนะพี่น้อง ใส่ปลาลงไป <laughs> ใส่พริกกับหอมเนาะค่ะ พริกแห้งกับหอมค่อยตำใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่อยก็สิใส่ปลาแดกปรุงเนาะบ่ใส่ปลาแดกสดพี่น้องเที่ยปลาเที่ยตาบ้านนั่นแล้วกินได้เนาะ ใส่ลงไปหนึ่ง สองบ่วงก็ได้นะพี่น้อง ใส่แนวแสบลงไปจักหน่อย รสดีแล้วค่ะพี่น้องขอเปิดไฟเลย โอ้ นี่ เปิดไฟเลยนะพี่น้อง ใส่ผงแสบลงไปจ้า จักหนึ่งบ่วงนะพี่น้องเนาะ ค่ะเปิดไฟแล้วค่ะพี่น้องจ้า แล้วคนนะคะพี่น้อง เขาบอกท่านใส่อันน้ำ น้ำปลาด้วยค่ะพี่น้องเพราะขยานมันเข้มเนาะ ใส่เห็ดลงไปนะพี่น้อง แล้วก็ไปเอาสิไข่มาทุบใส่เนาะพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไปด้วยพี่น้องด้วย ใส่ลงไป เดี๋ยวหาฝามาปิดกันพี่น้อง พี่น้องจ้าใส่บักพริกล้อลงไปน้ำเนาะลูกโดดลงไปเลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปเนาะ ใส่ไปตอนนี้นะคะพี่น้องกินข้าวสิได้ออกหอมพริกหอมหอมพี่น้อง ใส่ลงไปนะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้า เนี่ยนะ ปิดฝาไว้สักวัน แกงบ่ยากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็แบบ จังหน่อไม้สิก็สุกหมดแล้วปลาก็สุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพอมันเดือดสักแป๊บหนึ่งก็เอาผักใส่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้าเดือดแล้วเนาะค่ะ ก็สิเอาผักหวานใส่ด้วยบาดนี่พี่น้อง ใส่แล้วนะคะ ใส่เบิดนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เก็บมาให้มันซื้อเอามาใหม่ๆสดๆมันแซ่บนะพี่น้องเนาะ แล้วเอาไว้โดนไปแล้วมันบ่แซ่บเอียงคือกันพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆสดๆแกงโลดเฮ็ดโลดเนาะค่ะ แกงผักหวาน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ปลาย่างเนาะค่ะ มัน โอ้ยพี่น้อง โจโก้อยู่บ้านนี่ พี่น้องข่อยว่าน้ำมันหน่อยเนาะ จ้ะพี่น้องจ้ะใส่ใบแมงลักลงไปเนาะบ้านเนาะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลย เด็ดจักหน่อยนะพี่น้อง หอม หอมอีหลีค่ะพี่น้อง เอ้ยงามดีแซ่บ แซ่บเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน แล้วใส่ไม่ยายติ๋มซิมยายติ๋ม มาซิมให้ข่อยแน่ แซ่บบ่ พูดอะ ยายติ๋มซิมข่อยก็ซิมนั่นล่ะ เฮ้ยหมอบไงนี่ <laughs> มันธรรมดาเลย
หอมผักหวานหอม
เออหอมปะ เป็นยังไง
ใส่น้ำนิดนึง
ยายติ๋มว่าโอเคว่าสั่นแซ่บแล้วแซ่บแล้วบ่
อืมใส่แล้ว
นัวแล้วบ่
นวดแล้วนวดแล้ว
โอเค พี่น้องหมอว่าเป็นหมอธรรมดาเด้อ หมอบักใหญ่เลย นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิตักไปให้แม่ป้านำ ตักไปให้แม่ป้า <laughs> เดี๋ยว หาถ้วยกันพี่น้อง หาถ้วยก่อน
โอ้เดี๋ยวเขาก่อนเลย เดี๋ยวเขาก่อน
นี่แล้วค่ะพี่น้องจ้า ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะรับกล่องก่อน นี่ใส่ถ้วยนี่ระวังบ่ให้เอาหลายแต่ว่ามันหลายเนาะก็สิตักไปให้เราหลายเติบ พี่น้อง ว่าไม่ไม่เอาเยอะว่าซั่นเราว่าแต่ว่าเฮาก็ นะ เพราะว่าเรากินผู้เดียว เดี๋ยว พักผักให้เรา พักผักให้เรา เพิ่นให้มากอะเพิ่นให้มากอะให้ผักหวานเพิ่นหลายๆนะพี่น้อง เดี๋ยว สิเอาลูกโดดว่างไว้ทั้งหน้านะพี่น้อง ต้องสิเป็นตะกินนั่น เฮ็ดน้ำ น้ำพี่น้องกัน โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ <laughs> เราสิได้อำลาพาจากกันไปคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนมีเงินมีทองใส่ ร่ำร่ำรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเอ้า เดี๋ยวค่อยขึ้นหน้าจอกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า สิประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแคปหน้าจอกันพี่น้อง ไปแล้วจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ